สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะจากเพจ Exclusive Motor นะคะ วันนี้ค่ะอ้อมจะพามารีวิวนะคะรถ Eco Car สุดประหยัดน้ำมันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Suzuki Swift ค่ะ ปี 2017 นะคะ เครื่อง 1.2 GL นะคะ เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าผ่อนถูกมากๆเลยค่ะ ผ่อนถูกกว่ามอไซค์อีกนะคะสำหรับใครที่หารถไว้ใช้งานนะคะ ในราคาสบายๆ แนะนำคันนี้เลยค่ะ มาค่ะ ไฟของคันนี้นะคะ ดูสิไฟใสกิ้งเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีเหลืองเลยค่ะคันนี้นะคะ แล้วตัวกระจังหน้านะคะ เป็นรังผึ้งเนาะประมาณนี้เลยนะคะมาดูที่ล้อกันค่ะ อันนี้เป็นล้อเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ล้อขอบ 15 นะคะ และตัวดอกยางนี่นะคะ บอกเลยค่ะว่าเหลือๆเลยค่ะ เพื่อนๆวิ่งได้อีกยาวๆเลยค่ะ ปี 2 ปีเนาะค่อยเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็จะมีตัวคิ้วนี่นะคะ เป็นคิ้วกันน้ำฝนให้เลยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามมาดูด้านหลังกันเลยค่ะเพื่อนๆเรามาชมกันในส่วนท้ายของตัวรถนะคะ มาเลยค่ะ พบกับโลโก้นะคะ Swift นะคะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ไฟท้ายดวงที่ 3 นะคะ หางฉลามนะคะ พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนเนาะ แถมคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันเลยมาค่ะ เรามาลองชมภายในกันนะ นี่ค่ะภายในนะคะ เห็นอย่างนี้บอกเลยว่าไม่เล็กอย่างที่คิดนะคะ เราสามารถพับเบาะได้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆพับเบาะได้เลย 90 องศานะคะ สามารถใส่ของได้จุนะคะ ไม่ว่าจะขนของย้ายบ้านสามารถใช้งานคันนี้ได้นะคะ เหมาะมากๆเลยแถมตัวนี้นะคะน็อต เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีขยับนะคะ เดี๋ยวตามอ้อมมาดูข้างในกันค่ะ เชิญเลย ด้วยคันนี้นะคะ เป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกได้เลยนะคะ จากตรงนี้นะคะ มาค่ะ เรามาดูภายในกันเนาะ เห็นดูด้านนอกเหมือนจะเล็กใช่ไหมคะ แต่เห็นไหมคะ ไม่เล็กนะคะ ขนาดอ้อมเนี่ยเป็นสาวอวบๆนะคะ ยังนั่งได้สบายๆเลยเนาะ มาค่ะ คันนี้นะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะ เราสามารถเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทได้เลยนะคะ มาค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ จะบอกเลยว่าตัวนี้ไมล์น้อยมากเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ 73,000 เท่านั้นเอง ไมล์น้อยสุดๆไปเลยค่ะ แถมมาด้วยกับเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ขับสนุกขับง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ขับได้หมดเลยนะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยมาด้วยFM AM นะคะ แล้วก็เล่น CD ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็คอนโซลหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำเลยนะ ซึ่งตัดกับรถสีแดงมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดูพวงมาลัยนะคะเพื่อนๆ พวงมาลัยเนี่ยไม่มีถลอกเลยกริบมากๆนะคะ มาถึงในตัวของเบาะนะคะ ตัวนี้นะคะเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะ เห็นไหมคะ ใหม่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างกับสภาพป้ายแดงเลยค่ะเพื่อนๆดูสิใหม่มากๆเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูด้านหลังกันเนาะในส่วนของด้านหลังนะคะอ้อมบอกเลยว่านั่งสบายนะคะ ตรงเบาะด้านหลังนะคะ ที่พักของพักคอนะคะ สามารถปรับขึ้นได้อย่างนี้เลยนะคะ เบาะใหม่เห็นไหมคะ เพื่อนๆดูสิเหมือนป้ายแดงเลยเนาะ ในราคาที่แบบแสนสบายๆด้วยนะคะเพื่อนๆมาค่ะเดี๋ยวอ้อมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะเราพามาดูข้างในห้องเครื่องกันนะคะ เห็นไหมคะ โครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ ดูเลยค่ะเห็นไหมคะ เครื่องกริบๆอย่างนี้เลยนะคะ มาเลยค่ะตากล้องมาดูเลยค่ะเห็นไหมคะน็อตเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีขยับเลย เห็นไหมคะ อ้อมบอกเลยค่ะ ว่าได้คันนี้ไปคุ้มมากๆนะคะ มาค่ะ ราคานะคะ อ้อมขายอยู่แค่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 200,000 บาทเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ อย่างที่อ้อมบอกแล้วว่าผ่อนถูกเหมือนผ่อนมอไซค์เลยนะคะ แถมได้รถดีๆ อย่างนี้ไปขับเลยค่ะ ยังไงสนใจฝากเบอร์โทรกลับไว้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามเพจ The Exclusive Motors นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ